สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่ชื่นชอบในเกม Ragnarok Mobile เหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะแนะนำเทคนิคการหาเงินนะครับ ด้วยการผสมการ์ดขายนะครับผม คือการ์ดเนี่ยนะฮะ บางใบนะครับที่ถ้าเกิดเรามีการ์ดที่มันราคาแพงๆบางใบเราขายได้เป็นแสนเป็นล้านก็มีนะครับ มันอยู่ที่คนต้องการหรือเปล่า แล้วก็มันทำคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ ทีนี้เนี่ยการ์ดเนี่ยนะฮะเราเราสามารถจะผสมการ์ดแล้วก็สุ่มได้ได้การ์ดใบดีๆได้นะครับ เพราะว่าเงื่อนไขของการผสมการ์ดก็คือใช้การ์ดที่มัน rank เดียวกันนะครับ ใช้การ์ดที่มัน rank เดียวกันผสมกันนะครับมันจะได้ได้ผลลัพธ์ถ้ามันสำเร็จมันจะข้าม rank นะครับผม สมมุติว่าผมมีการ์ด rank หนึ่งอย่างนี้นะฮะสองใบผมผสมกันถ้ามันสำเร็จเนี่ยมันจะเป็นการ์ด rank สีเขียวๆแบบนี้นะฮะซึ่งมันจะสุ่มนะครับว่าจะเป็นการ์ดอะไรมีคุณสมบัติอะไร หรือถ้าเกิดว่าผมมีการ์ดสีเขียวๆแค่สองใบผมผสมกันเนี่ย มันจะได้ออกมาถ้าสำเร็จนะจะได้เป็นการ์ด rank สามอย่างนี้นะฮะก็คือคุณสมบัติเพิ่มขึ้นไปอีกอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะสุ่มนะครับว่าจะได้เป็นการ์ดอะไร บางครั้งเนี่ยมันได้เป็นการ์ดที่ราคาแพงครับที่มันขายได้ราคาแพง อันนี้ก็อยู่ที่ดวงด้วยนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในในตู้ก่อนในตู้ที่เขาขายกันก่อนนะครับผม เรื่องของการ์ดเนี่ยจะเป็นเข้ามาที่ buy item นะครับจะเป็นตรงนี้นะครับเลื่อนมาที่ ซื้อการ์ดตรงนี้นะ ทีนี้ก็ข้างล่างนี่จะเป็นเมนูย่อยนะครับว่าการ์ดสำหรับใส่อะไรใส่อาวุธใส่โล่ใส่เกราะอะไรแบบนี้นะฮะ การ์ดที่ที่มันมีราคาแพงๆเนี่ยมันก็มีอยู่หลายใบนะครับผม ยกตัวอย่างเช่นอันที่เห็นที่ผมมาเข้ามาบ่อยๆแล้วผมเจอบ่อยๆก็คือการ์ด ใส่รองเท้าที่มันเพิ่ม เอช พี นะครับ จะเป็นตัวเดี๋ยวนะสักครู่นะครับ อ๋อจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะ Alice Alice Card นี่นะฮะจะเป็นตัวนี้นะครับอ่า Alice Card นี่ rank สองเนี่ยขายเขาขายกันประมาณนี้เลยนะฮะประมาณนี้สองแสน สองแสนกว่าๆเนี่ยฮะขายได้นะครับ เอ่อถ้าเป็น rank สาม rank สามจะราคาเพิ่มไปอีกนะฮะ อ่า rank สี่ก็จะเพิ่มไปอีกนะครับเป็นแสนเป็นล้านก็ขายได้นะครับพวกนี้นะครับ อ่าแล้วก็ตัวอื่นนะครับอย่างรองเท้าเนี่ยนอกจาก Alice Card ที่เพิ่ม เอช พี แล้วก็จะเป็นพวก Dark Lord นี่ก็ได้แต่ว่ามันเพิ่มน้อยกว่านะ rank สาม ของ Alice Card เนี่ยเพิ่มอยู่ที่ เห็นนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสามร้อย สามร้อยสี่สิบนะครับแต่ Dark Lord เนี่ย rank สามเพิ่มสามร้อยนะครับราคาเลยน้อยกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดที่มีราคาแพงนะครับผม ส่วนถ้าเป็นการ์ดสำหรับใส่ชุดเกราะใส่อาวุธนะครับใส่อาวุธเนี่ย มันก็จะมีที่ราคาแพงอยู่นะครับ เหมือนกันนะครับ จริงๆพอลิงตัวนี้นะครับ rank สี่เนี่ย น่าจะมาจากในเซิร์ฟเวอร์ครับผมได้มาหลายใบจาก ที่ที่เซิร์ฟเวอร์แจกมาครับ อันนี้ก็ขายได้ราคาอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้มันจะเป็นคุณสมบัติในการเพิ่ม natural damage สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ rank สี่ แต่ว่า ราคานี่น่าจะแพงเกินไปหน่อยครับ ผมเคยขายได้ แปดแสน นะครับ ตัวนี้ ลองไปดูตัวอื่นนะครับ สำหรับการ์ดที่ใส่อาวุธเนี่ย ตัวที่ผมเห็นว่ามันมีราคาแพงนะฮะ น่า น่าจะเป็น เดี๋ยวนะฮะ ที่น่าจะผสมได้ฮะ แล้วก็มีราคาแพงอยู่ ก็น่าจะเป็นตัวนี้ฮะ ตัวนี้ฮะ ตัวนี้มันเพิ่ม Natural Damage เหมือนกันนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ rank สอง ก็ขายประมาณแสนกว่าๆนี่แหละ ประมาณนี้นะฮะ ถ้า rank สามก็จะ ขึ้นไปอีกนะฮะ แพงขึ้นไปอีก rank สี่ก็จะเป็นล้านเลย นะฮะ เป็นล้านเลย ครับ อันนี้คือราคาตัวอย่างของการ์ดที่มีราคาแพงนะครับ จริงๆมันมีอีกหลายใบนะครับ ที่มีราคาแพงอะครับ แต่ว่าอันเนี้ยคงต้องอาศัยเข้ามาดูบ่อยๆครับ แล้วเราก็จะคุ้นเคยกับมันว่าการ์ดไปไหนมันขายได้ราคาแพงบ้างนะฮะ เวลาที่เราผสมการ์ดแล้วมันเด้งมาสุ่มมาแล้วมันไปเจอการ์ดที่มันราคาแพงครับ เราก็จะได้รู้ว่าอันเนี้ยมันควรจะขายให้ราคาเท่าไหร่ นะครับ ประมาณนี้นะครับ เอ่อ ทีนี้ เดี๋ยวเราลองไปดูที่ อุปกรณ์ที่ใช้ในการผสมการ์ดกันดีกว่านะฮะ อันนี้ตะกี้ตัวอย่างของการ์ดที่มีราคาแพงนะครับ ถ้าเราผสมการ์ดออกมาแล้วได้การ์ดพวกนั้นนะฮะ เราเรามาขายเนี่ย มันน่าจะได้ราคาแพงนะครับ โอเคครับ ทีนี้อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ครับว่าการ์ดเนี่ยอาจจะต้องเป็น rank เดียวกันนะครับ แล้วผสมกัน ถ้าสำเร็จเนี่ยมันจะข้าม rank ไปโดยการสุ่มว่าจะได้การ์ดอะไร ถ้าไม่สำเร็จเนี่ยมันก็จะเป็น rank เดิม แต่ว่าสุ่มเหมือนกันนะครับ ทีนี้ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยในการผสมนะครับ ถ้าเป็นการ์ดระดับ rank หนึ่ง rank สองครับ ก็คือสีขาวอย่างนี้นะ กับสีเขียวอย่างนี้นะฮะ ใช้ตัวนี้นะฮะ converter ในการผสมนะครับ ตัวนี้มีขายในร้านค้านะครับผม ตรงนี้ก็มีขายนะครับ มีขายในร้านค้า อย่างนี้นะฮะ ขายอยู่ที่ราคาขวดละแปดร้อยนะครับผม ขวดละแปดร้อยเซนีนะฮะ สามารถใช้ได้เลยนะฮะ จริงๆแล้วถึงว่าถึงแม้ว่าเราจะผสมแค่การ์ด rank หนึ่ง rank สองนะครับ ถ้าไปเจอการ์ดที่มันราคาเป็นแสนอย่างอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะฮะ ทีนี้อีกอันหนึ่งอันนี้คือ Advanced Converter นะครับ อันนี้ไม่มีขายในร้านค้านะครับ แต่ว่าสามารถใช้ Ruby นะครับ ทับทิมซื้อได้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะมีในใน quest ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่า quest ไหนนะฮะ เพราะว่าห้าขวดนี้ผมใช้ทับทิมซื้อมานะครับ บางครั้งเคยเจอมันปั่นใน Daily Spin มีโผล่มาให้ปั่นนะครับ แต่ว่าน้อยไม่ค่อยเจอนะครับ โอเคครับ ทีนี้เรารู้จักส่วนประกอบของการผสมการ์ดลองผสมการ์ดกันแล้วดูว่าสุ่มว่ามันจะได้การ์ดอะไรนะครับ มันสุ่มนะฮะ เข้าไปที่ เอ็น พี ซี ผสมการ์ดนะครับ โอเคครับ เลือกที่ ผสมการ์ดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองผสมการ์ด rank หนึ่งก่อนนะครับ เลือกไปแรกนะครับ แล้วก็เลือกไปที่สองนะครับผม เลือกผสมนะฮะ เริ่มต้นผสมเสียเงิน สามพัน เซนดีนะครับ แล้วก็ converter กดหนึ่ง อันนี้สำเร็จนะครับ rank หนึ่งจะขึ้นมาเป็น rank สองนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูกันว่ามันได้อะไรมานะ ที่ item นะครับ น่าจะได้เป็นอันนี้มา อันนี้ก็ราคาน่าจะไม่แพง ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวลองผสม อ่า rank สองดูบ้างนะครับ เข้าไปใหม่ โอเค เดี๋ยวผมจะลองผสม rank สองดูบ้างนะฮะ ใช้ spawn card ตัวนี้นะ rank สอง เเราไม่จำเป็นมันมันไม่มีสูตรนะครับ เพราะมันเป็นมันเป็นเรื่องของการสุ่มนะ เราจะใช้การ์ดอะไรผสมกันก็ได้ แต่ให้มัน rank เดียวกันนะครับ เหมือนกันนะ สามพัน นะครับ เริ่มผสมผสมนะฮะ อันนี้ไม่สำเร็จนะครับ มันก็จะไปประมาณว่าไปสุ่ม อ่าเป็นการ์ด rank สองเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นตัวอื่น อย่างนี้อ่าอันนี้เป็นการ์ดที่ใส่ อ่าใส่หมวกนะครับ แล้วก็เป็นการ์ดเพิ่ม เอช พี สี่สิบ นะครับ อันนี้ก็น่าจะขายไม่ได้ราคาเท่าไหร่ ต้องลองเสี่ยงเสี่ยงดวงดูเหมือนซื้อลอตเตอรี่เลยนะฮะ อันนี้ อันนี้เก็บไว้ก่อนอันเดิม เอา rank สองอีกทีนึงนะครับ ผสมกับอันนี้นะครับ เสียสามพันนะครับ เริ่มผสมผสมนะฮะ อันนี้สำเร็จนะครับ มันจะเป็น rank สาม เราก็จะไปดูว่ามันจะได้อะไรมานะฮะ rank สามอันนี้ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ที่ดีๆนี่เขาก็จะได้ยากพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะผสม rank สองอีกสักอันหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะลองผสม rank สามดูนะครับ นี่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เลือกมาที่อันนี้นะ เป็น rank สองเหมือนกัน เสียสามพันนะครับ ผสม อันนี้ก็สำเร็จนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าได้อะไรมานะ อันนี้ได้เป็น rank สามแต่ไม่ดีเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองใช้ Advanced Converter ตัวนี้ผสมการ์ด rank สามดูนะครับ ว่าจะได้เป็น rank สี่บ้างหรือเปล่านะฮะ เลือกการ์ด rank สามหนึ่งใบนะครับ แล้วก็เลือกอีกหนึ่งใบนะครับ ใช้ Advanced Converter นะครับ เสียเงินเท่ากัน สามพัน นะครับ ไม่สำเร็จนะครับ อันนี้ล้มเหลวมันจะกลายเป็นการ์ด rank สามแต่เป็นการสุ่ม สุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะได้การ์ดอะไร อันนี้เข้าใจว่าจะเป็นอันนี้นะฮะ เดี๋ยวลองผสมใหม่นะครับ จริงๆ โอกาสในการผสมได้มันไม่ค่อย มันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ คือต้องลองเสี่ยงดูนะฮะ rank สามเหมือนกันนะครับ ผสมกับ แองเจลิงตัวนี้ก็ได้ฮะ สามพันนะฮะ จะมีสักใบที่มันได้ไหม <laughs> ลองดูนะ อันนี้ก็ล้มเหลวเหมือนกันนะครับ อ๋อ แต่อันนี้น่าจะราคาได้ราคาดีพอสมควรนะครับ อันนี้เดี๋ยวว่าเก็บไว้ก่อน แล้วผสมใบอื่นต่อนะ แรงสามนะครับ เลือกอันนี้ซอมบี้ ผมยังไม่สำเร็จเลยสักอันนึงนะครับ โอกาส โอกาสน้อยมากเลย อ่า อันนี้ได้ น่าจะได้ราคาหลาย หลายตังค์อยู่เหมือนกันนะครับ จำได้ไหมครับเมื่อกี้นี้ ที่เป็น อ่า natural damage อันนี้แรงสามด้วยนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ แรงสามเหมือนกัน ขึ้นแรงสี่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองผสมให้หมดตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ลองไปดูว่าจะได้ราคาประมาณสักเท่าไหร่นะครับ เอาใหม่นะครับ ไม่เอานี่เก็บไว้ขายได้ราคาดีฮะนี้ อ่า นี้นะคะ แล้วก็ สามพัน นะครับ <laughs> ยังไม่ได้สักอันเลยนะครับ ห้าขวดนี่ไปสี่ขวดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่งครับ ว่ามันได้อะไรมา โอ้อันนี้ก็ ไม่ค่อยจะได้ราคานะครับ ที่เห็นจะมี อันนี้ก็ราคาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่อันนี้น่าจะได้เยอะอยู่ เหลืออีกขวดหนึ่งครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ว่าจะได้สักอันหนึ่งไหมนะ แรงสี่ฮะ เสียไปสิบรูบี้นะ โอเคครับ ผสมกับอันนี้นะ อันนี้ราคาไม่แพง <laughs> ไม่ได้สักอันเลยนะฮะ เป็นแรงสามหมดเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะมีอะไรมาบ้างนะฮะ อันนี้ อันนี้พอลลิงนะครับ อ่า แรงสามนะครับ damage natural สามเปอร์เซ็นต์ ได้ราคาไม่เท่าไหร่นะครับผม ผมมีการ์ดสีขาวอีกสองใบผสมไปเลยก็ได้นะฮะ ครับ อันนี้นะฮะ การ์ดสีขาว อันนี้สำเร็จนะฮะ ไอของที่มัน อ่า ราคาจะข้ามแรงไปสูงๆ โอกาสสำเร็จน้อยกว่านะครับผม อันนี้ได้ อันนี้มานะฮะ โอเค เดี๋ยวเราผสมสีเขียวอีกทีหนึ่ง นี้นะฮะ กับอันนี้ ผสม ได้ไปแรงสามเพิ่มอีกอันหนึ่งนะฮะ ลองดูสรุปสุดท้ายนะฮะ ที่ผมได้มาวันนี้ อ๋อ แต่ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวลองไปดูเทียบเงินดูนะฮะ ว่าเราจะได้เท่าไหร่วันนี้นะฮะ โอเคครับลองไปดูที่ซื้อก่อนนะฮะ เรียกว่าที่การ์ดนะครับ แล้วก็ ตะกี้เราได้การ์ดอ่า Natural Damage นะครับ ไปดูที่ตรงนี้ครับ ใส่อาวุธนี่ อันนี้นะฮะ น่าจะได้ประมาณ เดี๋ยวไปดูคนแรกที่เขา ลงราคาไว้ต่ำสุดนะครับ เอามาเทียบเคียงกับของเรานะครับ แรงสามเขาลงไว้ต่ำสุดที่หกแสนผมว่าน่าจะขายได้สักหกแสนนะฮะ ใบเนี้ยฮะ ก็น่าจะคุ้มอยู่นะ เราก็ไปหาการ์ดเยอะๆแล้วก็ผสมเอานะฮะ ส่วนใบอื่นที่ผมมี เมื่อกี้ที่ผสมได้ก็จะมีตัวนี้นะฮะใส่อาวุธเหมือนกัน เอ ที เค บวกเจ็ดนะครับ แล้วก็แล้วก็อันที่น่าจะขายได้อีกอันหนึ่งก็คือ Poling นะ Poling ใส่อาวุธเหมือนกันนะครับ Nature Damage สามเปอร์เซ็นต์ นะครับสองใบที่เหลืออยู่ ดูใหม่นะ การ์ดนะครับ Poling Poling อยู่ข้างหน้าหน้านี้นะฮะ Poling แรงสองขายได้ ห้าหมื่น นะครับ แรงสามเขาขายกันที่ โอ้ต่ำสุดที่ แปดหมื่น จริงๆผมคิดว่าน่าจะได้ประมาณสักแสนหนึ่งอ่ะ อ่าทำให้เป็นไรคนอื่นบางบางคนก็อาจจะขายราคาถูกเขาจะรีบขายออกไปนะฮะ ทีนี้อันต่อไปที่ตะกี้มีก็คือ เอ ที เค บวกเจ็ด นะครับ เอ ที เค บวกเจ็ดนะครับ ลองไปหาดูก่อนนะ อันนี้นะครับที่แรงสองขายอยู่ที่สี่อ่า ประมาณเกือบเกือบแสนนะ แรงสามเนี่ยได้ คนนี้ก็ขายถูกมากเลยจริงๆแล้วน่าจะได้ประมาณสักแสนหนึ่งอะ ใบเนี้ยนะฮะเพราะงั้นรอบนี้ผมได้ประมาณสัก เจ็ดแปดแสนนะฮะ จากการผสมแต่จริงๆแล้วดวงไม่ดีนะครับเพราะว่าห้า ห้าขวดนะครับ Advanced Converter ไม่สำเร็จเลยสักขวดหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็อยู่ที่ดวงด้วยนะฮะถ้าดวงดีก็ได้ถ้าดวงไม่ดีก็ไม่ได้นะฮะ ครับผมอันนี้คือเรื่องของการผสมการ์ดขายนะครับคือผมก็ใช้วิธีนี้ค่อยๆเก็บไปเทียหน่อยเทียหน่อยครับมันก็ได้เงินขึ้นมาเหมือนกันนะ แล้วไปเจอเผลอๆฟุกไปเจอไอ้การ์ดที่มันราคาแพงมากๆเป็นล้านอะไรเงี้ยก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับอันนี้ลองเอาไป ทดสอบใช้ดูนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามชมมาจนจบคลิปนะครับถ้าหากว่าคิดคิดว่าคลิปผมมีประโยชน์ก็ช่วยสนับสนุนผมด้วยการกดไลค์กด Subscribe Channel ผมด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะช่วยซื้อเสื้อของช่องครับเพื่อนำมาเป็นค่าใช้จ่ายในการ ทำคลิปต่อๆไปก็จะดีมากเลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ